สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Samkok Moe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำอีกระบบหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ทีมของเราเก่งขึ้น นั่นก็คือระบบสกิลคอมโบนั่นเองครับผมหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะสกิลคอมโบคืออะไรนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเข้าไปที่ขุนพลก่อนครับเมื่อเข้ามานะผมให้กดที่หน้าของขุนพลตรงนี้นะครับเลื่อนไปตรงด้านล่างนะฮะมันจะมีสกิลที่เขียนว่า set combo นะครับผมซึ่งไอ้พวก set combo พวกนี้มันคือสกิลที่เราจะได้เมื่อเอาตัวตามที่มันบอกเนี่ยเข้าไปอยู่ในทีมเดียวกันเช่นอ่ะสมมติโบโบตันหอมหวนอย่างเงี้ยเอาเตียวเซียนไต้เกี้ยวนะผมเสี่ยวเกี้ยวเอียนสีโซเอียมนะครับผมเข้าไปอยู่ในพร้อมกันอ่ะก็คือเข้าไปอยู่ในทีมพร้อมกันให้ไปออกสู้ มันจะได้คอมโบนี้ออกมานะผมคอมโบนี้นะฮะเวลากดใช้เนี่ยมันจะล้าง buff สถานะผิดปกติกับ heal ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็มีของตัวอื่นอีกหลายตัวนะครับผมเช่นเช่นของไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวอย่างเงี้ย สองสาวเจียงตงเนี่ยนะครับผมถ้าออกรบพร้อมกันแล้วกดสกิลคอมโบนะผมจะได้ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Def สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ขุนฝ่ายเราทั้งหมดแล้วก็เพิ่มความโกรธอีกห้าร้อยนะครับ ค่อนข้างดีมากเลยนะ คืออันนี้แหละมันจะทำให้ทีมของเราหลากหลายขึ้นนะผมนอกจากขุนพลพวก ยู อาร์ เอส อาร์ แล้วนะผมสกิลพวกนี้ก็ยังเป็นสกิลเสริมที่ดีมากอีกอันหนึ่งนะครับผมถามว่าเอ้ยสกิลนี้มันกดได้ตรงไหนนะครับผมก็สังเกตนะผมเวลาเข้าฉากต่อสู้เนี่ยมันจะมีสกิลฝั่งซ้ายใช่ไหมกับฝั่งขวานะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นสกิลของตัวละครครับผมเช่นถ้าความโกรธครบเต็มหลอดปุ๊บก็กดสกิลได้ใช่ไหมอันนั้นคือฝั่งซ้ายครับผมแต่ฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีหลอดพลังนะผมว่าเอ้ย ได้หนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดแล้วนะผมแล้วพวกสกิลพวกนี้มันต้องใช้เม็ดนั้นน่ะในการกดใช้สกิลนะผมแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเวลากดเวลาเราเล่น auto เนี่ยมันจะกดให้อยู่แล้วนะครับแต่บอทมันจะเลือกเองนะแต่ถ้าเราเล่นมือเราก็กดเองก็ได้นะผมว่าจะเลือกเอาสกิลอะไรนะฮะซึ่งวันนี้นะผมผมจะมาแนะนำสกิลที่น่าสนใจนะผมว่าเอ้ยมีตัวไหนเด็ดๆโหดๆบ้างนะครับผมอ่าเริ่มกันที่อ่าสกิลของผู้เริ่มต้นก่อนละกันนะผมผู้เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีอันนึงของตัวอุ้ยซีนะครับผมมันจะเป็นแก๊งผู้หญิงตอนแรกๆอ่ะนะครับ นี่ครับฮูหยินจกกกนะฮะ สกิลนี้นะครับผมจะต้องมีม้าหยุนลู่อุ้ยซีแล้วก็ซุนฮูหยินนะครับผมซึ่งทั้ง ซึ่งทั้งสามตัวนี้เป็นตัวที่เราได้มาตอนเริ่มเกมอยู่แล้วครับผมไม่ต้องไม่ต้องไปหา อะไรยากนะครับผมเนี่ยแหละสามตัวนี้แหละครับผม เมื่อเรากดสกิลเนี่ยมันจะ heal ขุนพลฝั่งเราทั้งหมดนะครับก็เป็นอ่าคอมโบเริ่มแรกของเกมก็ว่าได้นะผมว่าเอ้ยเนี่ยแหละเรามีสามตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วตอนเปิดเกมนะครับเราก็จะได้ไอตัวสกิลคอมโบนี้มานะครับ กดใช้ก็ heal ฝั่งเราขึ้นมานะผมก็เป็นสกิลเริ่มแรกเลยนะครับต่อมาครับผมอีกสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างจะหาง่ายเหมือนกันนะผมก็คือคู่รักนิรันดร์นะครับคู่รักนิรันดร์เนี่ยก็คือเอาจูล่งกับม้าหยุนลู่นะครับม้าหยุนลู่คือตัวไหนใช่ไหมม้าหยุนลู่คือตัวนี้นะผมจูล่งกับม้าหยุนลู่เนี่ยแล้วก็ใช้สกิลคู่รักนิรันดร์นะผมจะทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดแล้วก็ heal ฝั่งเราด้วยนะครับ อันเนี้ยถามว่ามันหาง่ายไหมมายูลู่เนี่ยหาง่ายครับผมเพราะเป็นตัวเริ่มต้น ส่วนจูล่งเนี่ยก็เปิดเปิดกาชาได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยอ่าอยากเติมนิดนึงครับผมมันมีโปรเติมครั้งแรก ยี่สิบเก้า บาทอยู่แล้วมันจะได้จูล่งครั้งแรกนะครับกดออกมาหน้านี้ครับผมแล้วเลือกว่าเติมครั้งแรกครับมันจะมีโปรจูล่งอยู่ครับผมเติม ยี่สิบเก้า บาทนะครับผมจะได้จูล่งเลยนะฮะสำหรับใครที่เติมครั้งแรกครับผมกดตรงนี้แล้วจะได้จูล่งมา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับส่วนอันนี้นะครับผมเป็นท่าในตำนานนะผมห้าพยัคฆ์ห้าขุนพลพยัคฆ์นะครับผมประกอบด้วยเตียวหุย กวนอู จูล่ง ม้าเฉียว แล้วก็ฮองตงนะผมออกพร้อมกันเนี่ย สามารถกด skill ปุ๊บและได้ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ศัตรูฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะบอกเลยว่าอย่างแรงนะครับผมไอ้ท่าเนี้ย แต่เงื่อนไขมันค่อนข้างโหดครับผมก็คือเนี่ยเตียวหุยจูล่งกวนอูม้าเฉียวฮองตงเนี่ยมันต้องใช้ขุนพลถึงห้าตัวนะครับผมแล้วห้าตัวมันก็กินไปห้าช่องใช่ไหมแล้วเราใส่ได้แค่ขุนขุนหกช่องเนี่ยแล้วมันกลายเป็นสายตีห้าช่องเงี้ยไอช่องที่เหลือมันก็ต้องกลายเป็นสาย heal ใช่ไหมเพื่อให้ support ให้ทีมมันรอดนะครับผมดังนั้นมันเลยมีอีกท่าหนึ่งก็คือ ถ้าใครมีจูถ้าใครมีเล่าปี่อีกตัวหนึ่งนี้คือครบแก๊งและจกกกนะครับผม ยังโหด นี่ครับเราจะได้สองอันเลยนะก็คือตัวห้าพยัคฆ์แล้วก็สาบานสวนท้อเข้าไปด้วยนะผมเพราะเรามีกวนอูเตียวหุยเล่าปี่อยู่ด้วยกันไงครับผมมันเลยเกิด skill นี้ขึ้นมาด้วยนะฮะสร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะผมแก่ศัตรูทั้งหมด และเพิ่มเอฟเฟกต์และเพิ่มเอฟเฟกต์กีบดอกท้อร่วงโรยนะครับผมเพิ่มโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งสามคนนะครับผม คือถ้าแบบจัดทัพจกก๊กจัดหนักเลยนะคือห้าตัวเมื่อกี้บวกกับเล่าปี่อีกหนึ่งตัวนะผมครบเซตครับสายตีห้าสาย heal หนึ่งนะครับผมแล้วได้สอง combo โหดของฝั่งจกก๊กนะฮะบอกเลยว่าเละนะครับผมแต่เล่าปี่หายากนะผมเล่าปี่ค่อนข้างจะหายากมากถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะฮะแล้วก็อันนี้ครับผมไม่แนะนำไม่ได้ครับผม combo ไต้เกี้ยวนะครับสองพี่น้องเกี้ยวนั่นแหละนะครับผมเสี่ยวเกี้ยวไต้เกี้ยวนะครับผมสองสาวเจียงตงเนี่ยอันนี้ผมใช้ combo นี้อยู่ในทีมผมนะครับผมก็คือสองคนนี้อยู่พร้อมกันเพิ่ม attack สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว def สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุนเราทั้งหมดแล้วก็เพิ่มความโกรธอีกห้าร้อยหน่วยนะครับผม อันนี้ถือว่าดีมากๆครับผมเพราะของผมเนี่ยมาเล่นเป็นแท้งสอง damage สอง sup สองนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมมีสองพี่น้องคู่นี้อยู่เป็นตัว sup นะครับผมมีทั้ง heal ทั้งเพิ่ม damage นะฮะแล้วอีกสองตัวของผมเนี่ยผมใช้กวนอูกับเอียนสีเป็น damage แล้วก็ตัวแท้งเป็นจูล่งกับลิโป้นะครับช่วยเสริมทีมได้ดีมากครับผมสองสาวตัวนี้นะผมหาได้จากสองสาวนี้หาได้จากร้านค้านะครับนี่ครับร้านเกียรติยศนะครับผมก็จะมีไต้เกี้ยวนะผมส่วนร้านนิยมเนี่ย ร้านค้านิยมจะมีเสี่ยวเกี้ยวนะครับผมอ่าก็ไปลองเล่นดูนะครับใช้ สามพัน แต้มทั้งสองร้านเลยนะครับผมก็ลองหาดูสองสาวคู่นี้ใช้คุ้มนะครับผมปั้นปั้นคุ้มมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันก็คือนี่ครับ สามแพะพลิกชะตานะครับผมอันนี้นี่เป็นตัวเล่นขำๆก็ว่าได้นะผมคือโจจูเนี่ยโจจูฮัวโตแล้วก็ลิบองครับผมถ้าออกรบพร้อมกันเนี่ยจะฮิวฝ่ายเราทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มีหุ่นขุนพลหนึ่งตัวที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ยจะกลับมาเลือดเต็มนะครับผม อันเนี้ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวทีเด็ดนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยเราแบบกำลังจะแพ้เนี่ยแล้วกด skill นี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ขุนพลแนวหน้าของเราอ่ะเพราะปกติแนวหน้ามันจะเลือดมันจะตายก่อนนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันจะฟื้นเลือดให้ตัวแท้งเราได้ดีมากนะครับผมสำหรับใครที่มีสามตัวนี้นะโจจูฮัวโตแล้วก็ลีบองนะครับผมก็ลองหามาใช้ดูนะฮะสามแพะพลิกชะตานะครับผมพลิกชะตาจริงๆนะผมลองคิดดูถ้า ไปให้ลิโป้นะผมกำลังจะตายแล้วนะครับผมกลับมาเลือดเต็มนี่มันต้องมีช็อกกันบ้างนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเลยด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ